สวัสดีครับอยู่กับผมปังปอนด์ดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็ วิ่งงานหลวงครับนี่ มือนกับจิบโอ้ไปจันนี่ครับมือนนี่ โอ้ เจ้าคุณปู่เราเสียดากแล้วครับนี่ เอาดินเหนียวมาเทตันอย่าคล้องไว้กะไปยากสิแล้ว <laughs> เราก็อยู่กับยันมาเจ็ดสิบสองแรงครับนี่ นี่ก็วิ่งงานหลวงอยู่หนองปือครับนี่ มือนกับเจ็บบัได้ท้ายคลิปให้พี่น้องชมนะครับมือนผมกลับไปจันทบุรีครับเนี่ย เมื่อวานก็อยู่บุรีรัมย์เบิดมือครับเมื่อวาน ไป ว่าจะโอนรถเข้ามาเป็นป้ายบุรีรัมย์ครับผม เอา ดูเด็กก้าครับเด็กก้าคันนี้จะไปได้หรือเปล่า โอ้ไปได้สบายครับนี่ เอา คุณปู่เราติดทางโน้นอีกแล้วครับ <laughs> โอ้เอามือก็ ครับคุณปู่เราติดอีกแล้ว <laughs> โอ้ มันค่าฝาถ่ายสิดอก เอาดูจะขึ้นไหม โอ้ เป็นน้ำครับตรงนี้นี่ มันอมน้ำครับดิน ธรรมดาแหละครับยากธรรมดา ขึ้นได้แล้วครับคุณเจ้าคุณปู่ คนขับกับตักก่อนไงโพด เอาเดี๋ยวผมขอตัวกันครับผม ต้องเอารถมาแล้วครับเอา มาดูผมครับนี่จะรอดไหม เครื่องยังจะบใหญ่ขึ้นเพื่อนอยู่ครับ ตรงนี้มัน โอ้ไปได้อยู่ครับนี่ เกือบติดครับนี่ โอเคตรงนี้ประมาณร้อยเที่ยวครับนี่งานหลวง ครับ ไม่ได้ถ่ายให้ เอฟ ซี ดูครับพอดีรถเอ่อ มาไม่ทันกันครับผม เอาเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ่อครับผมเอา ถึงบ่อดินเราแล้วครับนี่ ไงแล้วครับหน้างาน สระหลวงของเรา ประมาณ สี่ถึงห้าไร่ครับนี่ โดยประมาณ วันนี้รถก็วิ่งแปดคันครับประมาณแปดคัน แมคโครก็ขุดตัวเดียวครับ ขุดตัวเดียวไปก่อนครับผม ก็ได้รอคิวนิดหน่อยครับ โอ้ลืมเขียนตัวนี้ครับมาหันไปจักเขียว เดี๋ยวคุณปู่รอออกมาแล้วครับนี่รอคิวตามคิวครับทีมงานเราเป็นระเบียบมากเลยครับระเบียบเรียบร้อย เดี๋ยวดูมุมมองหน้ารถครับผม แมคโคร ดูแมคโครตักดินใส่รถดำครับผม ก็ไม่มีเวลาเอ่อไปยืนถ่าย เอฟ ซี ดูครับผมเพราะว่ามันก็ ยังไม่มีช็อตเด็ดให้ชมครับผม ย้อนแสงหรือเปล่าครับนี่ ก็ต้องขออภัยครับ ภาพย้อนแสงเนาะ เดี๋ยวผมจะปิดท้ายด้วยรถคันนี้เลยครับนี่ภาพนี้เลย โอเคครับเดี๋ยว พบพอกันไม่คลิปหน้านะครับเนาะถ้ามีคลิปดีๆมันๆเด็ดๆเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมครับชมเรื่อยๆแล้วครับผมอัปเดตหน้างานหลวง จนแล้วซะพุ่นละครับ โอเคครับสวัสดีครับ